สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย แถลงว่าธนาคารแห่งประเทศไทย ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้จัดทำธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตลอดจนให้ประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสแลกธนบัตรไว้เป็นที่ระลึก และมีส่วนร่วมในการแสดงความจงรักภักดี ธนาคารแห่งประเทศไทยได้จัดทำธนบัตรที่ระลึก ชนิดราคา หนึ่งร้อย บาท จำนวนทั้งสิ้น สิบ ล้านฉบับ ได้รับการออกแบบเป็นแนวตั้ง เพื่อให้พระบรมสาทิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีความโดดเด่นงดงาม มีความพิเศษแตกต่างจากธนบัตรหมุนเวียนทั่วไป จัดพิมพ์ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงบนวัสดุโพลิเมอร์ เพื่อให้มีความทนทาน มีลักษณะต่อต้านการปลอมแปลงอย่างครบถ้วน สำหรับประชาชนที่สนใจสามารถติดต่อขอแลกธนบัตรที่ระลึกได้ ที่ธนาคารพาณิชย์ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย รวมถึงศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าการประกอบพิธีฮัจญ์ในนครเมกกะที่ประเทศซาอุดิอาระเบียที่เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา และสิ้นสุดลงเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ในปีนี้มีผู้แสวงบุญชาวมุสลิมมากกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านคน และจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดด้วยอุณหภูมิสูงถึง ห้าสิบสอง องศา ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิต ประกอบกับมีฝูงชนที่หนาแน่นมากจนเกินไป ทั้งนี้มีรายงานว่าศาสนิกชนชาวอียิปต์ได้เสียชีวิตในพิธีฮัจญ์เพิ่มจากจำนวน สามร้อย ราย เป็นอย่างน้อย หกร้อย รายในช่วงเวลาเพียงหนึ่งวัน นอกจากนี้ยังมีจำนวนตัวเลขผู้สูญหายอีกราวกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ราย